I've tried playing it cool, but when I'm looking at you,
ในช่วง Chill Out สัปดาห์นี้ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปอีกหนึ่งสถานที่ชิลๆท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ สไตล์ Open Air กับร้านอาหาร Play House ที่ช่วยเติมเต็มความสุขหลังเลิกงาน พร้อมกับอาหารขึ้นชื่อของทางร้านอีกมากมาย โดยร้านนี้จะมีความโดดเด่นและแตกต่างจากที่อื่นอย่างไร เราไปฟังจากปากพี่เบิร์ดกันเลยครับ
Can't breathe. Something's gotta give now.
สวัสดีครับผมชื่อเบิร์ดนะครับ เป็นหุ้นส่วนร้านที่นี่ครับ ชื่อร้าน Play House นะครับ ซึ่งร้าน Play House เนี่ยก็จะเป็นร้านสไตล์นั่งชิลๆ มีดนตรีสด คือจริงๆผมรู้สึกว่าแถวๆฝั่งธนนะผมอยากจะให้มันมีร้านที่มันเหมือนอยู่อยู่ในเมืองอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็เลยมาเป็น Play House ที่นี่ คือเราอยากให้ทุกคนหลังจากเลิกงานก็มามา meeting กันที่นี่มา enjoy กันที่นี่ครับมา relax ก่อนกลับบ้าน ความแตกต่างของที่นี่ก็สไตล์การตกแต่งร้าน แล้วก็อาหาร คือเราก็จะเน้นอาหารที่ที่มันเข้ากับการมา relax ก็จะเป็นอาหารทานง่าย ๆ แต่จริงๆบางอย่างก็ก็ดูอลังการเยอะเหมือนกันนะ ที่ร้านมีดนตรีสดทุกวันครับวันละสองวง ซึ่งจริงๆเราก็มันมันเหมือนว่าเราเน้นกลุ่มคนทำงานอะเนาะก็จะเป็นเพลงเก่า จริง ๆ แล้วเราก็มีเมนูให้เลือกเยอะครับประมาณ แปดสิบ กว่าเมนูครับ เริ่มมาที่พระเอกของเราดีกว่าพระเอกของเราวันนี้ก็กุ้งกุ้งแม่น้ำยักษ์ย่างครับ ก็ดูจากขนาดก็ค่อนข้างใหญ่ครับผมอันนี้ก็กุ้งสดครับแล้วก็มาย่างแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับกุ้งแม่น้ำนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ร้านอยู่ด้วยครับใหญ่มากตัวใหญ่มากประมาณ สี่ขีดขึ้น ถ้ามาหกโมงถึงสามทุ่มทุกวันนะครับ ก็จะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับรองว่าถูกมาก จานต่อมาก็เป็นเมนูทานเล่น ทานเล่นก็จานนี้ครับ หมูหมูมะนาวครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่ก็เป็นสูตรที่ทางร้านคิดขึ้นมาเองครับ ก็จะเผ็ดนิดนึง คือสำหรับแบบนั่งชิลๆไปแล้วก็มีอะไรแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยครับผม หมูก็นุ่มมาก เมนูต่อไปก็อันนี้แล้วกันครับเอ่อไก่ทอดตะไคร้ครับ ก็จะมีอันนี้ครับจะมีตะไคร้โรยอยู่ข้างหน้าครับผมอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นยอดฮิตของร้านเหมือนกัน จานต่อไปครับ อันนี้ยำหมูย่างกระเทียมโทนครับ อันนี้ก็เป็นสูตรจริงๆแล้วเหมือนเป็นสูตรของทางบ้าน ชอบทานมาก ก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกทุกท่านได้ทาน ก็จะเป็นเอาหมูมาย่างก่อนครับ แล้วก็จะมียำใส่กระเทียมโทนลงไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะหวานๆเปรี้ยวๆครับ แล้วก็อันนี้ครับก็ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้นครับผมอันนี้ก็ จริงๆอยากจะแนะนำเลยนะเพราะว่าจริงๆจริงๆที่เอาต้มยำกุ้งมาออกเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าต้มยำกุ้งที่อร่อยมาก ครับผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีร้านร้านหนึ่งในฝั่งธนที่มันมานั่งรีแลกซ์กันบรรยากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับมานั่งฟังดนตรีสดมานั่งคุยงานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าผมว่าร้านร้านนี้ก็จะตอบสนองลูกค้ากลุ่มนี้ได้การเดินทางนะครับก็วิ่งมาเส้นราชพฤกษ์นะครับก็จะเห็นป้ายจรัญสิบสามแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมาครับเลี้ยวเข้าซอยมาห้าสิบเมตรอยู่เยื้องๆกับคอนโดดีดีคอนโดนะครับอยู่ซอยบางแวกสามสิบห้าเส้นจรัญสิบสามนี่แหละครับ ครับก็จะเห็นร้านเลยครับอยู่ใกล้ๆสี่แยกจริงๆผมอยากจะให้ทุกท่านได้มาลองดูนะครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะให้กับลูกค้าเนี่ยครบทุกอย่างเลยครับทั้งบรรยากาศบริการอาหารดีดนตรีเพราะ ถ้าสำหรับแฟนรายการ Time Out ครับผมก็ มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่ามาจากรายการ Time Out ยังไงก็ขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับ Play House อยากให้ทุกคนได้มาลองด้วยกันนะครับขอบคุณมาก
So get out, get out, get out of my head and fall into my arms instead. I don't, I don't, don't know what it is, but I need that one thing. You got that one thing.